อ๋อ ก็คือรู้จักกับพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็ทักเรามานะครับ แล้วพอมาสัมภาษณ์มีการพูดคุยกับพี่แมนก็ พี่แมนก็เป็น เรียกว่าเป็นเพื่อนของญาติของน็อตด้วยเราก็เลยแบบคุยไปคุยมาเริ่มมีอะไรเชื่อมกันแล้วเราก็อ้าวเราอยู่ในวงโคจรเดียวกันเหมือนกันครับ
แล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจมา
ตัดสินใจมาร่วมงานนี้ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้ทำด้วยเราไม่เคยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองมาก่อนแล้วก็หลายๆครั้งที่ร้องเพลงก็คือร้องเพลงคนอื่นแล้วก็เป็นการ ตั้งแต่ World Tour นะครับก็มีโอกาสได้เล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองมีเพลงของตัวเองที่เราได้เล่นเปียโนด้วยได้ร้องเพลงด้วยก็คือได้ทำอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำนะครับ
พอได้มาคือ เราได้ออก เพลงเนี้ยเราได้ออก
ออกอะไรนะครับออกไอเดียไหมอ๋อใช่ครับมีด้วยก็จะเป็น part ของเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราใส่ของเราเข้าไปด้วยครับ บางท่อนก็เปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นพี่บอกว่ามีการ brainstorm ก่อนที่จะ เป็นเพลงมา
ใช่ครับเขาก็สัมภาษณ์ก่อนว่าเราช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรแล้วก็เราเล่นเปียโนได้ขนาดไหนเพราะว่าพี่แอนก็คือไม่ได้เคยเห็นเราเล่นเราก็ต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเราเล่นได้ประมาณไหนด้วยครับ
ส่วนมากไอเดียเพลงมันมาจากเราหรือเปล่า
ทั้งคู่ครับมารวมกันตรงกลาง
แล้วเพลงนี้จะบอก
เพลงนี้ก็คือบอกความเป็นตัวตนก็คือสนุกครับเราใส่ความถ้าเกิดว่าทุกคนที่ติดตามน็อตนะครับก็จะเห็นว่าน็อตเป็นคน ขี้เล่นสนุกสนานก็คือเพลงนี้ก็คืออยากบอกว่าสนุกแน่นอนครับ
จะมีจังหวะโยกที่ทำในช่วงนี้
ก็เป็นเพลงให้ทุกคนได้โยกกันได้สนุกสนานอาจจะได้เต้นกันด้วยครับ
แล้วตอนนี้ก็คือทำเพลง
ตอนนี้เพลงอัดเสร็จไปแล้วครับ
อัดเสร็จไปแล้วด้วย
อัดเสร็จไปแล้ว
MV ใกล้เสร็จค่ะ
MV เนี่ยยังครับยังอยู่ใน process อยู่ครับ
แสดงว่าของเราเสร็จแล้วแสดงว่าใกล้จะปล่อย
ไม่แน่ใจว่าอยู่ในช่วงไหนเหมือนกันครับ
ในส่วนของนางเอก MV อะไร
โอ้ย ถามพี่แมนดีกว่าครับ
ยังเปิดเผยอะไรไม่ได้แต่ว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แล้ว
เริ่มเลิ่กลั่กแล้วนะ
นอกจากเรื่องของงานเพลงแล้วในเรื่องของซีรีส์ตอนนี้มีอะไร
อ๋อตอนนี้ก็มีพูดคุยกับหลายๆโปรเจกต์ซีรีส์เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าเส้นทางใหม่ของน็อตเนี่ยจะไป อยู่ตรงไหนแล้วกันนะครับ
มีเข้ามาพูดคุย
ใช่ครับก็มีพูดคุยมีคุยกันบ้างไปสัมภาษณ์ไป cast บ้างครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ ลงเรื่องเรื่องหนึ่งคือ
ยังครับยังไม่ได้ลงสักเรื่องครับ
แนวไหนที่เราอยากจะลองจากหนัง
ขอเป็นแนวที่ ขอสนุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเล่นหนังที่ ยากขึ้น challenge ตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาคนก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบมือรอผลงานเรา
ครับ
ติดตาม ปีหน้าจะได้เห็นหรือว่าภายในปีนี้จะมีโอกาส
คิดว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นครับคิดว่าปีหน้าอยากให้รอกันดูครับ
แสดงว่าคือตอนนี้ก็คือผู้จัดการอยู่
ใช่กำลังพูดคุยอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ